เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเดิมอีกครั้งนะครับกับเกม Among Us นะครับวันนี้เรากลับมาเล่นในกฎกติกาเดิมๆกันนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้กินข้าวกันยังครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่กินนะครับก็ไปหาข้าวมากินกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกกันเช่นเคยนะครับกับแก๊งไร้หัวสมองนะครับน่คือยอมรับตัวเองเลยว่าไร้สมอง <laughs> แล้วสำหรับวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมจะรับชมกันอย่างสนุกนะครับใครจะดีก็ฝากตบไลค์นะครับตบให้ YouTube มันคว่ำไปเลยนะครับตบให้เซิร์ฟเวอร์เจ๊งไปเลยนะเอาสำหรับวันนี้ไปไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ let's go ครับส่วนโหมดวิ่งไล่จับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆแล้วกันเนาะไป let's go ครับ เฮ้ยทีนี้ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองนะ เอาคนมุมมองแบบต่ำลงไปอีก โอเคป่ะ
ได้
เออเบลอไปอีกอ่ะ ฆาตกรก็เบลอเหมือนกัน
ดวงตาพร่ามัว
พร้อมนะทุกคนนะ
โอเคพี่จะไป
สาม
พร้อมแล้วพี่
สองหนึ่ง
เงียบครับ
เขินเขิน
มามี quest ตรงนี้ กูรีบทำเลย กูรู้นิสัยพวกมึงต้องมากระจุกกันกูว่าแล้วนะครับไอ้พวกนี้ชอบท้าทายกูผู้ชมด้วย นะอยู่ดีๆไม่ว่าดีแบบชอบท้าทายฆาตกรเว้ยมาได้ เฮ้ยโอ้โหเปิดมาไฟดับ จี้สัสกังฟู ใครจะไม่เห็นมันเนี่ย เฮ้ย โหนี่ฆาตกรถ้ามันรู้นะว่าคนเห็นอย่างนี้มันคงฆ่าแล้วครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยหายแล้วหายแล้วมีคนมาซ่อมแล้วต้องวิ่งวิ่งไปดู <laughs> ผมต้องวิ่งไปดูว่าใครตายหรือเปล่า โอ้โห ยังอยู่ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อครับ อ่า ตอนนี้ผมว่าผมซ่อนก่อนดีกว่าครับซ่อนอืมห้องนี้ไม่รู้มีใครเห็นเปล่า นี่มันอาจจะเห็นหมาแล้วก่อนก็ได้นะ หมาหางมันโผล่นะครับน่าเป็นหมาหางโผล่ นี่ quest เราอยู่ทางขวาซ้ายสองอันโอเค เออ เฮ้ย โอ้ ชิดพระสุตาย จี้ พระอิศวรตายครับทุกคนอือพระอิศวรตาย <laughs> มึงรังแกคนเหรอ
ไปเร็ว
อะไรวะ
<laughs>
เห็นอะไร
กูไม่ได้เห็นอะไรเลยเว้ยกูไปดูไอ้วงจรตรงนั้นปั๊บ
กูอยู่ security อ่ะ
เฮ้ยกูกูเห็นกูเป็นคนเห็นพาสูล่าสุดเลย
กูเห็นเป็นเลขล่าสุดอยู่ล่างขวาเลยพี่
กูเชื่อไอพี
กูอยู่วงจรปิด
เพราะว่า
ไม่ได้ไปไหนเลย
เออ
กูเห็นในพาสูล่าสุดอยู่ข้างบนกับเบเกตแต่เบเกตยืนไม่ได้เดินอ่ะเหมือนไม่ได้อยู่จอ
อยู่ที่สแกนตัวครับ
มีดีบูทกับ
ว่าแต่
ออฟอะไรก็ไม่รู้
กูไม่เข้าใจว่ะ
ไม่กูกูยืนดูไอ้นี่ไงไอ้ชีพจรอยู่อะแล้วผมขึ้นปักตายปั๊บกูเลยวิ่งรีบวิ่งมากดเลย
ผมไปขี้มึงกลับมามึง
เฮ้ย
นั่นสิทำไมพี่เจมส์ไม่กดวะ
กดซ่อนศพเปล่า
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยแล้วไม่ไม่กูกูยืนอยู่ตรงนั้นกูเลยบอกว่ากูไว้ใจพี่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยกูเชื่อเจมกูเชื่อเจม
ไม่ ดูดูชีพจรเหรอกูดาวน์โหลดอยู่ข้างๆ
มึงเชื่ออีกแล้วครั้งที่แล้วมึงก็เชื่อบูมครั้งนี้มึงเชื่อเจมมึงเอา
ชีพจ
มึงเอาสักเชื่อเอาสักเชื่อ
ไอ้เหี้ยเล็กมึงมีกลิ่นไหมเนี่ยเพื่อน
เอางี้ดีกว่าเอางี้เอางี้
เอางี้เลย
ข้างนอกกูเบเกตอยู่กับพาสว
เอางี้เอางี้สัตว์มึงจะโหวตใคร
ยัง
ผม skip ก่อนนะผมไม่รู้อะ
ไม่รู้ไม่รู้
กูกูไม่ชอบโหวตมั่วเลยอ่ะ
ไม่ไม่รู้กัน skip
skip
ใช่เหรอ
แต่บอยแต่บอยมึงเชื่อใจทุกคนเลยนะเวลามึงใคร
กู กูกูเชื่อใจเจมส์เพราะว่ามันมันกูว่ากูเชื่อกูเชื่ออันนี้กูเชื่อ
ครั้งที่แล้วมึงก็มึงครั้งที่แล้วมึงก็เชื่อใจบูมจนกระทั่งมีคนบอกว่าดูกล้องวงจรปิดอยู่แล้วมึงก็บอกเออใช่ มึงพลาดตรงนี้มึงพลาดตรงนี้
ไม่รู้
มึงมองมันสั้นด้วยวะ
ผมไว้ใจพี่ครับผมไม่รู้ผมไว้ใจพี่ครับกูตามไอ้พี่ กูตามไอ้พี่เฮ้ยกูไม่รู้แล้ว ไปด้วยเพื่อน นี่จะไปไหนเนี่ย อ๋อมันอาจจะไปส่องกล้องวงจรปิดต่อออกมาเนาะโอเคครับ ห้องวงจรปิดตัวนี้ <laughs> เอ้เอามาดู ไม่รู้ว่ากูจะยืนดูกับมันอะ ผมว่าอาจจะมีวิธีทางรอดก็ได้นะ ต้องไว้ใจไงทำให้มันไว้ใจ ใช่ ไอ้บอยยืนนิ่งคุณผู้ชม ใครมันไอ้บอยขยับละ พี่ เฮ้ย ไอ้ตายนะตาย เดี๋ยวตายนะตาย ตายบูมก็ได้ เอาดิ
พี่บอย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เชื่อ คนที่ไว้ใจกูคนเดียวไปแล้ว
ใครใครซ่อมอยู่มุมบนซ้ายวะเมื่อกี้
เฮ้ยคนที่ไว้ใจกูคนเดียวไปละ
โอเคโอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็น
พี่บอยกูจะสาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้นะกูยืนอยู่กับไอพีปั๊บแล้วกูเห็นไอ้บอยกำลังจะโดดลาวาตายเว้ยไอ้บอยมันยืนอยู่ข้างๆตรงที่โดดลาวาตายแล้วมันก็วิ่งขึ้นมาบนซ้ายแล้วมันก็ตายเว้ยมึงไปเจอศพตรงไหนวะไอ้หนึ่ง
ฮะเจอศพเหรอวะ
เอา
พี่
เฮ้ยนี่อาจจะเป็นการวางแผนก็ได้นะ
คิวแล้วก็ไปโดน report
กดกดแล้วก็โดนกดแล้วกดเอง
เห็นขึ้นมาให้กดรู้กดแม่งเลย
มือมันลั่นมั้ง
ศพเหรอวะ
พี่พี่เจมส์อยู่กับพี่พีแล้วก็ผมห้องกล้องวงจร
แล้วกูเดินไปเจอแล้วน่าจะไทยดีอ่ะ
ผมเดิน
ไอ้ไทดีมันโผล่มาใช่ไหมล่ะเออ
ด้านบนอยู่
มันมาซ่อมไฟ
กูถึงถามไงว่ากูใครอยู่ด้านบนซ้ายวะ
ไม่รู้
แต่เท้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูอยู่ในห้องห้องวงจรปิดอะเมื่อกี้
เงียบอ่ะ
โอ้ย
เบสเป็นบูม
แล้วบูม
นี้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นกูก็ได้นะ
แต่ถ้าถ้าถ้าบูม
แต่แต่ว่า
ไม่ใช่ละ
แต่ถ้ามึงแต่ถ้ามึงโหวตกูมึงเสียใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ลอง
แต่บูมพูดอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเว้ย
เออเป็นไงอะท้าทายไงแต่คิดว่าอาจจะเป็นฆาตกรซ่อนศพเองนะ
ไม่อาจจะแบบ
ไม่รู้อะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นคนเล่น เอฟ พี เอส บ่อยไงอาจจะ double click อะไรเงี้ย
แต่เราก็ไม่เห็นเลยพี่
เมาเบิร์นเมาเบิร์น
เพราะว่าเราน่าจะให้มันฆ่าอีกสักศพสองศพแล้วค่อยวิจารณ์ญาณ
พี่โอ้แปลกๆ
ใช่เหรอวะ
ก็ดี
เดี๋ยวโอ้แปลก
ไม่คือมันไม่มีมันไม่มีจริงเว้ยแล้วถ้าเกิดเราโหวตมั่วฮะเราก็มันมันก็ฆ่า
ไอ้มันจะมาตามมันจะมาตามเมื่อกี้
มึงพูดได้ดีมากเลยแอมกูจะเชื่อมึง
ดีกว่าเราโหวตมั่วเว้ย
กูเชื่ออ้ำแล้วตอนนี้กูเชื่ออ้ำแล้วกูบอกหัวใจ
ใครไม่รู้เกลียดตัวเองเหรอ
เกลียดตัวเองอ่ะบอกกูไม่อยู่แล้ว
เอาผมไปแอกเที่ยวผมบอก
เอากูไปเข้าห้องน้ำไปเกลียด
ไอ้เกตขี้แตกเหรอเอ้าโทษ
ไม่ไม่ไม่กลับมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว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  เสียอ้ำไม่มีใครมากูเลย ชิบหายแล้วครับผมว่า ผมว่า กูไม่สนใจแล้ว quest ยิงยิงโช ยิงโช เอ เอาล่ะทีนี้เพื่อนๆก็ซ่อม reactor แล้วนะครับเราจะทำ quest กันต่อครับ แต่ว่า บางทีเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราอาจจะเป็น เป้านิ่งได้เฮ้ยโอ้ อ้ำ อ้ำ quest มันอยู่ตรงนั้นเนอะ เป็นคนใช่ไหมน่ะฮะดูพี่นี่กรอกน้ำให้แม่เนี่ยเห็นไหม คนดีนะ quest ตรงนี้เหรอ มามามาอยู่ตรงซอกเลยกันมาอ้ำมา ตรงนี้มาตรงนี้มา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  อ้ำ กูอยากเล่นอยู่อ้ำ กูอยากเล่นอยู่ ไปไหนแล้วเนี่ยกูอยากเล่นอยู่ ไอ้เราไม่เข้ามาแล้ว โอ้ย บิเกตมันเดินอย่างกล้าหาญ อยู่ด้วยอยู่แล้วอุ่นใจ
อ้าว
กูตายแล้วมึงขำตัวเนี่ย
อยู่ล่าง
ยืนจ้องหน้าวัดใจตั้งนาน
ไอ้เบเกตไม่เห็นเหรอ
อยู่อยู่ตรงข้างล่างออกซิเจน
กูอยู่ security อ่ะ
เฮ้ยแล้วมึงไม่เห็นจริงๆเหรอ
ล่างซ้ายเลย
จริงเลย
ไอ้เจมมึงคิดอ้าวเหี้ย
ผมผมผมเห็นพี่อ้ำแต่พี่อ้ำออกไปก่อนไม่ได้ใช่
อ้าว
ผมผมอยู่แอดมิน
ไม่ไม่ดิเบเกตไม่น่าใช่เบเกตสแกนไม่
โอ้โหโคตรเนียน
พี่คุยกับใครวะ
คุยคุยกับ ไอ้นี่ไหน
ผมอยู่กับพี่หนึ่งที่ห้องแอดมินพี่หนึ่งเพิ่งออกมาจากห้องซื้อ
กูโกรธมากเลย
จริงไหมพี่หนึ่งโอเคครับพี่พีอยู่ไหน
นี่กูยืนกับฆาตกรมาตลอดเลยวะ
เพิ่งสวนกับไทยดีไปอ่ะ
โอ้
ใช่ใช่
เสียงเข้มเลย
ผมกับพี่พีเป็น
ไทยดีอยู่ไหน
ผมอยู่แอดมินผมอยู่แอดมินกับ
ใช่พี่ไปขึ้นไปแก้มาไง
แล้วพี่หนึ่งเห็นพี่พีไหม
เจอเจอไทยดี
ไม่ไม่แยกแยกกันครับแยกกันก่อน
ใช่ใช่สวนกันพอดีเดินสวนกันพอดี
อืม
อืม
ไม่รู้
คิดดูว่าไงวะบูม
บทตัวเอง
ควรปล่อยควรปล่อย
กับพี่บูมไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
อ่า
กูว่าไอ้บูมมันรู้
แต่เราแยกกันเราแยกกันตอนซ่อมอ่ะตอนแรกเจอเจอกันหมดเลยนะตอนนั้นอ่ะ
แต่กูกูเดินมาล่างขวาแบบกับพี่เล็กสองคนเลยกูวัดใจกันในห้องพยาบาลว่ามันจะฆ่ากูไหมแต่แล้วแต่แล้วก็ไม่ฆ่ากู
ฮะอยู่กับพี่เล็กเหรอ
ใช่กูอยู่กับพี่เล็กกูอยู่กับพี่เล็กสองคน
เอาล่ะ
ก็อย่างที่อ้ำบอก
ก็พี่พีอ่ะ
อย่างที่อ้ำบอกอะเรา
ไม่ได้เป็น
พี่ว่าควรควรควรปล่อยให้มันฆ่าอีกนะ
กูว่ากูว่า
ควรปล่อยมัน
กูรู้สึกว่าไทยดีเป็นเว้ยเชื่อกู
ไม่ได้ผ่านทางซ้ายเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยมันฆ่าอีก
รู้สึกจริงนะเชื่อกู
ผม ผมทำไมผมรู้สึกทำไมผม
เกือบบินแล้ว
ขอขอเกมนึงขอเกมเดียว
โอเคได้ได้
ถ้าถ้ากูตายแปลว่าไทยดีไปด้วย
อ๋อเดี๋ยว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 
ทำไมผมรู้สึกว่าพี่พีเป็นว่าเขาสนับสนุนการฆ่ามากเลย
เออมึงไม่รู้อ่ะไอ้เมเกมยังจับได้เลยท่านไอ้เมเกมยังจับได้ โง่เอ้ยเดี๋ยวต้องไปทำ quest ให้เสร็จกันครับเดี๋ยวเพื่อนๆลำบาก เบเกตคือเหลี่ยมนั้นมันไม่เห็นจริงๆอยู่วะผมว่ามันต้องเห็นแล้วนะเว้ยจริงนี่อะไรวะเนี่ยอ๋อปรับระดับออกซิเจนโอ้โห quest quest ใหม่ไม่เคยเจอ ปรับระดับต้นไม้ Jesus คุณผู้ชมดูไอพีได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราเหลือหนึ่ง quest ไม่ได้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  quest เรียงหัวพ่อใครอีกละอืมโอเคครับ quest เสร็จหมด
ไอ้ดีต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยหมดมัน
อีกอีกอีกคนก็ต้องเป็นไอพีเว้ยวิ่งมาด้วยกัน
อีกคนก็ต้องเป็นไอพีถูกต้องมันอยู่ด้วยกันด้วยไอ้เหี้ยมันอยู่ด้วยกันอีกคนอีกคนบอลไอพีอีกคนบอลไอพีเชื่อกูเลยชนะเลยเย็ดแม่ชนะเลยเกมเนี้ยเชื่อกู
เฮ้ยเชื่อกู
เอากูหลุดกูหลุดเอา
เอาหลุดเอา
เอาแล้วมึงหลุดหาพ่อคนนี้ไว้
ชนะทุกคน
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
หลุดทำไมเรา
หลุดอ่ะ
โอ้ย
โอ้กูแค้นเลยกูแค้นเลย
เฮ้ยมึงหลุดทำไมเนี่ยให้เขากำลังดูฆาตกรอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เชื่อ
กูมั่นใจไอ้เจมเลยตอนนั้นแบบกูยอมฆ่าไว้กูปล่อยมันไว้เว้ย
โอ้ยพี่มึงไอ้เหี้ยเบเกตมึงไม่เห็นเหรอเบเกตไม่เห็นจริงๆเหรอตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่มันมืดมากเลย
มันฆ่ามันฆ่าพี่ต่อหน้าน้องต่อหน้าเลยเว้ยน้อง
ไม่แอบไม่กูฆ่า
ไอ้เหี้ยกูเดินมาพี่เล็กไอ้สัตว์เห็นคนเป็นกระดูกไอ้เหี้ยตอนหน้าตา
อ๋อ
ดึงคอสดๆเลย
ไอ้เหี้ยกูกูซื้อใจเจมกูไม่ยอมฆ่ามาในห้อง
โอ้ยหาเอ้ย
หลุดทำไม หลุดทำไมกันชนะเนี่ย ทำไม
หลุดทำไมวะ
ไม่หลุดไม่หลุดแล้วชนะแล้วเนี่ย
ชนะชนะคือชนะครับ
เราก็หาได้แล้วไงเราก็รู้แล้วไงเราก็ถือว่าเราชนะแล้ว
ผมก็ชนะครับ
ได้ยังไงเขารู้แล้วไอ้รู้แล้ว
อีกคนก็ไอพีไง
เหี้ยกูโกรธไอ้เบเกตมาเลยต่อหน้าเลยเหี้ยต่อหน้าเลย
มองมองมองไม่เห็นผมทำออกซิเจนอยู่บังมิดเลย
นึกว่า quest เสร็จแล้ว
ไม่ไม่ออกซิเจนบังมิดเลย
กูรู้เลยกูจะวิ่งไปโหวตแล้วอีกนิดเดียว
เออชนะคือชนะครับ
เหี้ยปากไปเหี้ย เหี้ยปากไปเหี้ยบวมเป็นสัตว์
easy ครับ easy ครับ
แม่งหลอกกูเต็มหมัดเลยเหี้ยพี่
เหี้ยไปสัตว์
อ่า
อ่าพงดิ แม่งควรชนะเว้ยทำไมมันแพ้วะ หงุดหงิด อืมเราต้องเปิดมาต้องทำ quest ตุ๊ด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  ไอ reactor นี่ขยันพัง อึ๊บ แปะแปะมือครับสแกนลายนิ้วมือ แล้วอีกฝั่งไม่มีใครที่จะซ่อมเลย ฮัลโหลโอ้โอ้ได้แล้ว โอ้ทบเลยครับสวัสดีครับอ้ำครับประสุ มีอ้ำมีประสุ เอ่อมีไอ้ไทยดีแน่เมื่อกี้ป่าอีกายื่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้ อืม เชี่ยเล็กมึงกูไม่ไว้ใจมึงหรอก กูไม่ไว้ใจมึงหรอกไอ้เล็ก ข้ามาพ่อ ยังมีตายได้ เอาไอ้บอยตายเหรอ เชี่ยบอยตายไป เชี่ยบอยตายไปแล้ว
Double kill พี่
เอ้ยเอ้า
กูโกรธมึงมากเลย
เอ้า ไอพีก็ตายเหรอ
ไม่ไม่เมื่อกี้มีสี่คนด้วย
กูโกรธมาก
โกรธมากเลยเหรอ
โกรธมาก
กระโดด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงไปตายกันตรงไหนวะกูไม่เห็นเว้ย
ผมขอร้องละเวลาเจอชีพจรอะไรอย่ากดได้ไหม
แล้วมึงมึงไปเจอตรงไหนเนี่ย
เบเกต
กูไม่ได้เจอกูเห็นชีพจรมันดับคือตอนแรกกูเห็นไอ้บอยก่อนแต่ไอพีอะมันเพิ่งตายเมื่อกี้เลยมันเพิ่งตายเลย
ขอขอคำถามเดียวจบเลยทำไมทำไมตอนสแกนไปถึงไม่ขึ้นไปสแกนทำไมถึงเข้าห้องมาตรงห้องนั้น
หมายถึงใครพี่
ไม่ไม่ไม่สแกนไหน
ไอ้สแกนฝ่ามือสองฝั่งอะ <coughs> มันดังอยู่ทำไมถึงเข้ามาประตูแต่
กำลังคุย กำลังอ่านคนสมัคร member อยู่อันนี้พูดจริงถ้าไม่เชื่อแล้วไปก็โบยโบย
กูรับ
นิ่งนิ่งเลยตอนแรก
ถ้าไม่เชื่อเลยนะ
ผมผมกำลังอ่านนะแล้วผมกำลังอ่านคนสมัคร member
ถ้าไม่เชื่อ
ยืน
โหวตเลยได้ออกไปเลย
โหวตได้เลยโหวตได้เลยไม่ซีเรียส
เฮ้ย
กูมั่นใจในความรู้สึกนี้เว้ย
กูไอ้เหี้ย
ยังไม่โกหกความรู้สึกตัวเองแล้วกูจะไปพลาดเกมนี้แหละ
ก็พี่
ปาสุคิดว่าไงวะปาสุ
ใครดู
ไม่รู้อะพี่แต่ผมมา
ไม่รู้
ผมเจอพี่พี่หนึ่งแค่นั้นเอง
มันจะเป็นการผิดพลาด
ไม่ประเด็นเลยคือใครเดินกับไอพีวะ
เจอพี่ต้นเกม
ทำไมบูมเงียบเงียบวะ
กูเดินกับพวกมึงนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยกูพูดเยอะก็หาว่ากูเป็นกูเงียบหาว่ากูเป็นไอ้สัตว์แท้กูโหวตตัวเองไม่คุยโหวตกูเลย
กูโหวตด้วย
ก็บินหลัก
ไม่นะไม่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 เสียงของทุกคนมีความหมาย
เซนกูเซนกูรู้ กูรู้สึกว่ามันใช่มันต้องไปไงพี่
ซีซ่า
ทีนี้เราเลยไม่รู้นะครับว่าเราโหวตไอ้บูมออกไปมันถูกหรือมันผิดนะครับ ความปากปากพาซวยไม่ของจริง นะคุณผู้ชมรู้จักคำว่าปากพาซวยนะครับนี่ โหวตกูเลยได้จัดให้ ช่วยด้วย ไอ้พระสูไปไหน มามา ไอ้เล็กแปะไอ้เล็กไอ้เล็กแปะแล้วไอ้เล็กแปะแล้วโอเค กูตายแน่เลยกูตายแน่ มึงสองคนแน่ๆเลย อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้กลัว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  ตอนนี้กลัวกลัวไปหมดครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาไอ้สองคนปั๊บประตูล็อกทันทีครับ แปลกๆไม่เล็กก็ไทยดีเปล่า กลับไปทำ quest ก็ได้ quest อยู่ตรงนี้ครับหน้าห้องไฟเลย มีใครมาไหมเนี่ย กลัวดาวน์โหลดแล้วตาย <laughs> ต้องมาดาวน์โหลดไฟหน้าห้องไฟ จะบ้าเหรอ นี่มันยุคจะ สี่จี แล้วมันโหลดนานอีกอือ โหลดเข้าแฟลชไดรฟ์เนี่ย เฮ้ย เอ้ย ใช่เปล่าวะเพื่อน ตามจริงไหม อึบอึบ อึบ อ่า <laughs> ไว้ใจได้เปล่า ได้ป่ะ อ่ะเราลองไว้ใจเล็กอยู่นะ เอ่อท่อเสียบ ออกซิเจนใช่ไหม อึบเออสองอันนะครับ อึบต้องให้ตรงด้วย เอาแล้วไปไหนแล้วเนี่ยไอ้เล็ก เล็กโล มามามาตามกูตามกู ตามกู เฮ้ยตามกู ตามกู ไม่ตามจริงเหรอ ไปนี่ ไปนี่ทีม <laughs> เอาดิ เอาดิ ฆ่ากู หรือมันไม่ได้เป็นจริงๆครับผมว่ามันมันก็แบบคิดคิดเป็นเราครับผมว่านะ มันอาจจะคิดเป็นเราว่า เออ ไว้ใจหาเพื่อน หาเพื่อนร่วม quest โอเคเราจะเดินไปพร้อมมัน น่าตอนนี้ไว้ใจกันได้แล้ว ตอนนี้ไว้ใจกันได้แล้วครับ ต่างคนต่างซื้อใจกันแล้ว ด้วยราคาห้าบาท เฮ้ย
พี่พี่เล็กผมพอรู้แล้วใครเป็น
ใครเป็น
ใช่
ไอ้เบเกต
รู้ได้ไง
คนล่าสุดที่อยู่กับอ่าพี่อ่าอะไรนะพี่
อาจจะเป็นมึงก็ได้นะไทยดี
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วใครอีกคนเหรอครับ
อยู่ของผมไม่ใช่
เฮ้ยเล็กมึงอยู่กับกูแล้วบอกว่ามึงเชื่อน้องเขาบอกว่า
เราเราอยู่กันนานมาก แล้วเราเราจะเชื่อได้ป่าวะ
เอ๊ะผสมอยู่นาน
ตอนพี่เล็กเจอศพที่ไหน
แก้คอมอ่ะ
เจอก่อนก่อนเข้าห้องแอดมินทางซ้ายอ่ะ
นะ
เพราะผมเดินตามพี่บีเออพี่พี่บีจีแล้วก็บีจีก็เข้าไปในห้องไอแอดมิน รู้แค่นี้พี่
สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่า
อีกคนนึง พี่บูไปแล้วพี่
เอาไอ้บูไปแล้ว เอาดิตายเหรอนึกว่าแต่อ้ำนะเนี่ย
พี่บูเขาโดนโยนตั้งแต่ตอนต้นเกมไม่ใช่
เอาอ๋อไอ้บู เอากูเองนี่หว่า
โหวตเองกับมือ
เกาหัวเลยกูกูจำไม่ได้
เขาโดนโยนหายไปเลยตอนต้นเกม
ปิดเกมจริง
ตายหมดแล้วเหลือแต่ฝูงลิงบาบูนแล้วตอนนี้
พี่ลูกโป่งเบเกตอยู่ตรงคำว่า impostor ว่ะ
เออว่ะลูกโป่งตรงนี้ชนกับตัว เอ็ม พอดี
ใช่ไหม ผมว่าใช่แน่เลยว่ะ
อาจจะใช่ก็ได้นะ
อีคนโง่เลยวะ
ผมใช้ชีวิต
ถ้าอย่างนั้น
ผมเหมือนเล่นแล้ว ไอ คิว
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเว้ย
ผมใช้ชีวิตใช่ผมใช้ชีวิตตามความแค้นเลยเมื่อกี้
ใช่อะเอาถูกเหรอ
ผมถูกรางวัล
เอาผมก็เป็นเหรอ
ผมผมไม่ฆ่าผมไม่ฆ่าผมไม่ฆ่าใครยกเว้นคนที่ผมแค้นในตอนที่แล้วเลย
เอาบูมก็เป็นเหรอ
ไอ้บูมมึงโหวตไอ้บูมไม่ถูกคนไหมบูมโหวต
แค่กูกดโหวตตัวเองด้วย
กูโกรธมากเลยบูมฆ่ากูโกรธมากเลยเลย
ไอ้เหี้ยไม่เก่งแม่งออกมานอกประตูเจอกูโคตรเหี้ยกูตายเลย
โอเคครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับกับเกม Among Us ใครที่ชอบนะฝากตบไลค์นะเพื่อตอนต่อไปกันสักเยอะๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้าฮากว่าเดิมครับ